โช
มา
อาจารย์เชเช
เรียบร้อย
มาชาเชชิชี
<laughs>
ฮ่า
อ่ะจะมารีวิวอะไรเนี่ยอ่ะ
โอ้ย ชีชา
เฮ้ยรีวิวอะไรมั่ง รีวิวอะไรมั่ง
อะไรก็ได้ แป๊บนึง
รีวิว <laughs> รีวิวอะไร รีวิวท่าเต้นเหรอ ฮะ <laughs> หรือว่าท่านี้ หรือว่าแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ หรือว่า I believe I making out of
พี่กด teleport ดิ แล้วไปเกิด แล้วบอก
อ่ะแล้วทำไม
แล้วบอกไปแล้วก็สวัสดีตรงนั้นแหละ เออ
สวัสดี <laughs>
ไม่ใช่ เอ้ย
ทำอะไร
เอ้ย อะไรก็ได้อะทำไปเถอะนา
จะมาสอนวิธีการนั่ง
เอามีเมาส์ไหม
กด
นี่ของ
กดคลิป
นี่ของจีวิวเหรอ ทำไมรู้จักจีวิววะ
รู้จักไม่งง
ทำไมเนี่ย
ติว
อันนี้ไหน
ติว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 
เบนมันไหน
อะติว
โอ้อะไรกันเนี่ย
ใช่ชี
อาชีอาชาอา
แล้วก็มารีวิวห้องส่วนตัวด้วยนะ
เออพี่รีวิวไปก่อนเลย พี่อยากรีวิวอะไรของตัวเองรีวิวไปก่อน แล้วมารีวิวของหนู
รีวิว นี่ปีกนี่เลย นะ นี่ <laughs> วิธีรีวิวอะไรดี เอามาเถอะ
นี่เค้ก
โหลดไม่ได้โหลดนี้ถ้าเป็นนี้มันจะโหลดไม่ได้
พี่เค้กหนูจะตัดแล้วนะ
มาดิ <laughs> ไหนตัดโชว์เอาทำเลย
เค้ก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 
เฮ้ย
เค้ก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  เค้กเค้กหนูแคกแล้วใช่ไหม
มาฟ้องอะไร
หนูกำลังแค่แค่อยู่ แค่แค่แค่ แค่แค่ ก็จะเห็นว่าหนูแค่ไปแล้ว ใช่ไหมแค่ไปแล้ว แค่ไปแล้วมันหายไป
เอา <laughs> ทำอะไรเนี่ย
อยากเอาใหม่ แล้วแค่ใหม่ หาเค้กใหม่ เค้กกลับมาเป็นเหมือนเดิม